เมื่อกี้หลุด เอาไหมเอาไหมมาเล่นกันต่อ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่155 155แล้ว ดึบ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 มาดูซิว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนอนยักษ์หนอนยักษ์หนอนยักษ์ไม่ไม่อย่าไปยุ่งกับมัน หนีก่อนหนีก่อนเรายังไม่สู้ ไอ้หนอนยักษ์ไอ้หนอนยักษ์เราจะไม่สู้เราจะไม่สู้กับมัน นี่วิ่งเข้ามาโดนโดนโดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี โดนไปดีอีกตัวหนึ่งโดนไปดีโดนไปดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยอาหารฟรีอาหารฟรี ตัดหน้ามันนี่โดนไหมโดนไปดีโดนไปดีโดนไปดีปาดปาด ปาดอีกแล้วอ้าววิ่งมาโดนเองตายเลย โดนไปดีโดนไปดีปาดปาด ปาดหน้าปาดโอ้ยไม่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 ตาย เออได้ที่ไหน81โอ้ยแม่งมาปาดหน้า เออพอแล้วตาเดียวพอเลยเลิก